อันนี้กี่วันคะพี่งามขนาดนี้
ตอนนี้น่าจะ 21 วันนี้ครับ
ถือว่าต้นทุนถูกแล้วไหมคะพี่
ก็ถูกลงนะครับเพราะแปลงนี้ก็ยังใส่ปุ๋ยไม่ถึง 2 กิโล
ในดูนี่มันไม่มีดินเลยนะ
ครับ
มันไปนิน
ก็ดินประมาณ 20%
ถ้าตามหลักการมันไม่ได้ปลูกหอมได้นะพี่
คือเราอยากจะทดลองผลิตภัณฑ์ของเราไงครับว่ามันปลูกกับพืชได้ทุกชนิดไหม
ก็เลยลองกับไอ้ตัวยากเลยปราบเซียนเลยหอมแบ่งไม่ได้ปลูกง่ายๆปลูกยากมากเพราะพี่โจ๊กยืนยัน
ครับ
ผมการันตีที่
วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ที่เรายังอยู่ในสวนของพี่ณเรศ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงอะไรคะพี่
หอมแบ่งหรือว่าต้นหอมนะครับ
หอมแบ่งหรือว่าต้นหอมพี่ทำไมเขาถึงเรียกว่าหอมแบ่งคะ
ก็คือก่อนปลูกเราต้องแบ่งที่มันเป็นกอนะครับมันจะมีหลายๆหัวเนี่ยแบ่งออกมาเขาจะเรียกเป็นหอมแบ่ง
ก็แบ่งออกมาปลูก
ครับ
ก็คือหอมหนึ่งหัวเราแกะมันออกมาแล้วก็เอาแต่ละเขาเรียกอะไรกลีบไหม
ครับ ครับใช่ครับ
แต่ละกลีบมันปลูก
ครับ
แต่พี่ในดูนี่มันไม่มีดินเลยนะ
ครับ
มันไปนิน
ก็ดินประมาณ 20% ครับ
อ่ะให้ดู confirm นะ
เนี่ยค่ะคือมันจับตรงไหนมันก็หินหมดเลย
ดังแป๊ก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 
แล้วทุบไม่แตกนะคะ
ก็รู้กันอยู่ว่าอย่างเมืองกาญนะครับ
ก็
ครับ
มันเป็นแหล่งแร่ธรรมชาติเป็นแหล่งหินพวกหินสวยๆในการเอาไปแปรรูปต่างๆเนี่ยมาจากที่นี่ทั้งนั้นนี่ก็ไม่ต่างกันเป็นหินภูเขา
ใช่ ใช่ครับ
คุณนายยืนตรงนั้นน่ะคุณนายระวังนะครับ
ไม่จะกิ้งตามหิน
ระวังผมกิ้งมาทางนู้นนะมันเป็น slope อย่างนี้เลย
ใช่ แต่ว่าอย่างนี้พี่ณเรศตอนพี่ณเรศทำแปลงอ่ะขึ้นแปลงยังไงคะเพราะในว่ามันไม่น่าจะใช้จอบหรืออะไรได้นะคะเนี่ย
อ๋อคือต้องใช้เครื่องจักรครับเครื่องจักรกลก็คือใช้รถไถมาไถไว้ครับไถแล้วเราก็ใช้จอบเนี่ยเกลี่ยครับเกลี่ยปุ๊บ ตอนปลูกเราต้องใช้ไม้ที่เหลาแหลมๆกระแทกครับเพราะว่ามันเป็นหินมันจิ้มไม่ได้คือใช้มือไม่ได้เลยครับ
อ๋อต้นหอมไอตัวต้นกลีบหอมเราเนี่ยไม่สามารถจิ้มลงไปได้
ไม่ได้ครับเพราะว่า
รากมันยึดมันเดินทางไม่ได้นะ
มันมีแต่ ใช่ครับมันมีแต่หินทั้งหมดเลยครับ
ก็คือไม่ใช่พี่โจ๊กเกอร์มันไม่ใช่รากเดินไม่ได้ตอนนี้พอมันเป็นกลีบอะอย่างบ้านเราอะมันเป็นดินเหนียวบวกดินร่วนใช่ไหมมันจะจิ้มลงไปได้เลย
ครับ ยุบยุบเลย
แต่อันนี้จิ้มไม่ได้ต้องใช้ไม้แข็งๆกระทุ้งให้เป็นหลุม
ครับเราแหลมๆแล้วก็ให้เป็นหลุมก่อนครับแล้วก็ถึงจะใช้หัวยอดลงไปได้ครับแล้วใส่ไป
หยอดลงไปโอ้อันนี้กี่วันคะพี่งามขนาดนี้
ตอนนี้น่าจะ 21 วันนี้ครับ
ถ้าตามหลักการมันไม่ได้ปลูกหอมได้นะพี่ ทำไมพี่ถึงปลูกอะ
คือเราอยากจะทดลองผลิตภัณฑ์ของเราไงครับว่ามันปลูกกับพืชได้ทุกชนิดไหม
ก็เลยลองกับไอ้ตัวยากเลยปราบเซียนเลย
ครับใช่ครับ
คุณไนท์ที่บ้านนะที่เชียงรายอ่ะธรรมชาติอ่ะเอาง่ายๆเลยฟางเนี่ยจับไปก็ยังชื้นอยู่
พี่แล้วฟังบางขนาดนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แห้งขนาดนี้ มันต้องอยู่กับความชื้นมีความชื้นสูงๆแล้วพอมันขาดน้ำปุ๊บผมใช้คำว่า
ใช่ แห้งตาย
แห้งน้ำเยอะก็เน่าอีกครับอันนี้พูดตรงๆมันทำลายความเชื่อเราหมดเลย
ใช่ คือเดี๋ยวนะคะพี่ณเรศบอกหน่อยว่าพี่ณเรศปลูกมันยังไงบอกว่าอยากทดลองผลิตภัณฑ์ของ Ultrasoil พี่ณเรศใช้ยังไงบ้างคะ
ก็คือแปลงนี้พอ พอไถเรียบร้อยนะครับ ผมก็แต่งร่องแล้วก็คือใช้ตัวจอบทองครับ
ครับ
ก็คือใช้1ช้อนกินข้าวนะครับ1ช้อนที่กินข้าวนะ
จอบทอง
ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตรครับลองทดลองดูแล้วก็ฉีดพ่นเลย
ฉีดพ่นเลย
ครับฉีดพ่นทั้ง
จอบทองอีกแล้ว all in one ของเรานี่แหละ
จอบทองครับ
ใช
เอ๊ะเอ๊ะ
่
คือปกติแล้วตรงด้านนี้ก็จะปลูกอะไรไม่ขึ้นอยู่แล้ว มันปกติมันเป็นพื้นเดียวกันนะครับพื้นเดียวกับดง
ครับ
อืม
ข้าวโพดนะครับ เราก็เลยต้องมา ดินก่อนครับ ก็คือเอาที่ดินก่อนครับ เริ่มจากดิน
อืม
เพราะเกษตรกรส่วนใหญ่แล้วจะไปแก้ที่ปลายเหตุก็คือทางใบ
อื
แต่ของผมจะแก้ตั้งต้นเหตุ
ม
เริ่มตั้งแต่ต้นทางเลย
ต้องตั้งแต่ดินครับ ดินดีพืชก็จะ
ปลูกอะไรก็ได้
ได้ครับใช่
ด้วยความเคารพนะ
ครับ
จริงๆนะ EP ที่แล้ว ข้าวโพดว่ายากแล้วก็เป็นไปได้แต่สำหรับผมวันนี้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยคุณไนท์
ใช่มันเป็นอย่างที่พี่โจ๊กบอกอะค่ะ
ดินแข็งขนาดนี้
ถ้าดินแข็งขนาดนี้ถ้าแดดร้อนขนาดนี้มันต้องแห้งหัว
ครับ
แล้วก็ก้านไม่โต
ครับ
แต่ว่าถ้าน้ำเยอะก็จะเน่าแต่พี่ อะไรคะ
ให้ตังค์
ครับ
เอาไปทำอะไรคะพี่
คนอย่างผมเนี่ย โทษนะพี่นะ
อ้าว
ไหนๆแล้วโอ้โห
โอ้โห
เนี่ย
ครับ มันจะเป็นรูเลย
ให้เห็นเมื่อกี้เป็นรูจริงๆบุ๊ก
คือเราเอาไม้กระแทกลงไปครับ
แล้วดู
กอหนึ่งมีกี่หัวโอ้โห
โอ้โหนี่ก็คือไปแบ่งขยายต่อได้อีก
ครับก็หนึ่งหัวเนี่ยครับหนึ่งหัวแบบนี้
แต่ว่าอันเนี้ยมันยังไม่ถึงช่วงเก็บเกี่ยวเขาถูกไหม
ยังครับจะอยู่อีกประมาณ20 อีก20 กว่าวันครับ
ก็นี่ครึ่งทางเอง
ก็คือประมาณอีก3 อาทิตย์ครับ
แต่มันงามมันเขียวมากเลยนะพี่
ครับ
เนี่ยผมถึงจ่ายค่าเสียหายก่อน
ต้นละ20 บาทโอ้โหเอางี้พี่ใช้จอบทองลงตอนเตรียมดินแล้วหลัง
อืม
ใช่ครับ
จากนั้นพี่ใช้อะไรต่อคะ
ก็ตัวนี้พออายุประมาณสัก10 วันเหมือนกันนะครับเหมือนกับข้าวโพดนะครับผมก็จะใช้
อืม
ไฮโกครับก็ครึ่งช้อนต่อน้ำ20
ไฮโก
ลิตรครับก็ฉีดพ่นตามปกติครับบางๆบางเบาครับ
อืม
อืม
ก็
บางๆ
ทุก7 วันแปลงนี้ทุก7 วันแปลงนี้ก็จะฉีดได้ประมาณสัก3 รอบแล้ว
ก็คือตอนนี้จอบทองเคลียร์ดินเตรียมดินแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นไฮโก3รอบแล้ว
ครับ ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็คือ10 วันครั้งหนึ่งหรือ7 วันครั้งหนึ่ง
7 วันครับ เป็นผักสวนครัวผมจะเน้นที่7 วัน
7 วัน
อ๋อ 7 วันครั้งหนึ่ง
ยิ่งก่อน 7 วันก็ได้ครับ5 วันก็ได้เพราะว่า มันใช้แค่ครึ่งช้อนเองครับมันก็
ขยันหน่อยขยันหน่อย
ครับขยันนิดนึงครับมันก็จะได้ลดต้นทุนเรื่อง
ครับ
การใช้เคมีครับ
อ๋อแล้วเป็นไงคะพี่อันนี้มีแมลงมีอะไรมาเจาะบ้างไหม
อ๋อไม่มีเลยนะครับปกติหอมนี่ทำยากมากนะครับเพราะว่าเขาจะเรียกว่าหนอนกระทู้หรือหนอนกอนะครับจะลงของผมไม่มีนะครับไม่เคย
อืม
สวย
ผม
ไม่มีเลย
มาก
ตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยมีนะครับไม่
จริงๆต้นสวย
สวยจริงๆ
ครับ
จริงๆ กินได้ด้วย
ยิ่งปลูกยิ่งดี กินได้เลยครับไม่มี
อ้าวหอมให้ปลูกแล้วไม่กินเหรอครับ
ไม่มันเป็นออร์แกนิกไงกำลังจะตอกย้ำว่ามันปลอดภัย 100%
ครับ ครับ
แต่มันหอมจริงๆคุณไนท์มันสมชื่อ
ใช่ ใช่
หอมแล้วที่สำคัญถ้าคนกินหอมจะรู้ถ้าหอมยิ่งเผ็ดแปลว่ายิ่งดี
โอ้โห
ครับใช่ครับ
ยิ่งเผ็ดยิ่งดี
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่พี่จะมาลองจอบทองกับลอง ต้นหอมของเราเนี่ยก่อนหน้านี้เคยปลูกไหม
มีเพื่อนบ้านปลูกครับก็คือแบบปลูกธรรมชาตินะครับก็คือมันจะไม่โตเลยมันจะอยู่ประมาณ2 เดือนก็อยู่เท่านั้นแหละอยู่ประมาณขึ้นมา
และไอเนี้ยผมการันตีแล้วเหลืองแน่นอนถูกไหมโคนมันเหลืองแน่นอนถ้าปลูกแบบวิธีอย่างเงี้ยดินแบบเนี้ย
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ก็คือเพื่อนบ้าน
ก็คือชาวบ้านแถวนี้ไม่เอาเลยไม่ทำไม่
ไม่เอาเลย ปลูกหอมไม่ได้เลย
ทำไม่ได้ ไม่ได้เลยครับไม่ปลูกไม่ได้ครับ
แล้วงี้พี่ไม่เป็นดาราเลยเหรอมีคนมาขอดูไหม
ก็มีครับมาปกติก็จะมีชาวบ้านเนี่ยจะมาดูบ่อยๆอยู่นะครับก็คือ
อืม
แวะเวียนกันเข้ามาดูคือของผมเนี่ยส่งร้านค้าร้านค้าก็จะนี่ก็คือเป็นของร้านค้าหมดแล้วก็คือจองไว้แล้วก็คือเราไม่ต้อง
ว้าว
ทำอะไรเลยก็ส่งได้เลยส่งได้เลยครับก็
โอเคเลย
ถึงเวลาก็ส่งได้เลย
นี่ไม่รดน้ำมา1 สัปดาห์แล้วเหรอครับเนี่ย
ครับหนึ่งสัปดาห์มันไม่มีน้ำลดก็รอฝนไม่ตกก็ต้องปล่อยไปเองครับ
แต่ก็ต้นยังเขียวไม่มีเหี่ยวเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
EP นี้นะอยากให้รู้ว่าหอมแบ่งเนี่ยถ้าคนที่ปลูกหอมจริงๆปลูกต้นหอมในการ ขายต้นอันนี้เขาขายต้นเพื่อไปก๋วยเตี๋ยวเอ่ยกับข้าวเอ่ยต่างๆอันนี้ต้องเน้นว่าต้นต้องสวยถูกไหมคะต้องเขียวกลิ่นต้องดีอันนี้เรากำลังจะบอกว่าพี่ณเรศเขาทดลองโดยการใช้แปลงที่ดินแบบนี้
อ่า ครับ ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ว่าปลูกขึ้นไหมเพราะที่ผ่านมาปลูกไม่ขึ้นเลย
ครับ ใช่ครับ
นะคะก็จริงๆ EP นี้ก็อยากให้รู้ว่า หอมแบ่งไม่ได้ปลูกง่ายๆปลูกยากมากเพราะพี่โจ๊กยืนยัน
ผมการันตีที่บ้านผมก็ทำแล้วขนาดว่าดินแบบใช้คำว่าดินดีกว่านี้เยอะ นะครับแล้วก็อัดเรียกว่าอัดทั้งปุ๋ยทั้งหลายๆอย่างเคมีอ่ะเพื่อให้ได้ความสวยงามผมว่าที่เนี่ยมัน
ใช่
firm มากเพราะเราดูเห็นไหมครับข้างหลังแบบ สวยเลยแหละสวยเลยแหละ โอ้โห
ก็คือนอกจากจะบอกว่าก็ตอนนี้ของพี่ณเรศก็จะฝากไว้กับจอบทองฝากกับไฮโก
ครับ ครับผม
ถือว่าต้นทุนถูกแล้วไหมคะพี่
ก็ถูกลงนะครับเพราะแปลงนี้ก็ยังเพิ่งใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งนะครับก็ประมาณอายุ15 วันก็ใช้ประมาณสักตรงนี้จะใช้ประมาณไม่ถึง2 กิโล ก็ลองดู
อ๋อ ก็กำลังจะบอกว่าพี่ณเรศก็ยังไม่ได้ทิ้งปุ๋ยนะก็ยังผสมผสานกันแต่เรา
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ลดปริมาณปุ๋ยลง
ใช่ครับ
แล้วเราก็ใช้ในส่วนของจุลินทรีย์มาช่วยเสริมใช้อัลตร้าซอยมาช่วยเสริมนะคะก็มีทั้งจอบทองน้องใหม่เลย
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับใช่
แล้วก็ในส่วนของไฮโกที่บำรุงใบแล้วก็ทำให้ใบแข็งแรงลดการเจอหนอนที่เป็นคู่ชีวิต
ใช่ ครับ อ่าใช่ครับผมอืม
นะคะจริงๆ EP นี้เราก็อยากจะบอกว่าถ้าใครปลูกต้นหอมอยู่ให้ดู EP นี้ของพี่ณเรศ
ครับ
เป็นพวกพืชผักสวนครัวนะ
ใช
ครับ
โดยธรรม่ชาติอะรากเขาอะผมขอเสริมคุณไนท์ไปนะรากของเขาอะมันเป็นรากอ่อนมันไม่ได้แข็งแรงที่จะแบบมีความสามารถในการที่จะทะลวงไปยึดลำต้นกับดินแบบนี้ได้อะ แต่มันเป็นไปได้อะครับผมบอกเลย เจ๋ง เจ๋งมาก
จริงๆสุดยอด ถ้าในไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าพี่ณเรศเล่าให้ฟังก็ยังแบบแอบคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอเพราะที่บ้านไหนเนี่ยคือถ้าฟางไม่หนาเนี่ยคือจบเลยนะ
ครับ
เขาจะไม่งามขนาดนี้
เก็บความชื้นไม่ได้แล้ว
นี่คือฟางแบบบางมากเนาะค่ะก็ EP ก่อนหน้านี้พี่ณเรศก็พาเราไปดูในส่วนของข้าวโพด EP นี้เราก็มาดูในส่วนของหอมแบ่งแต่บอกได้เลยว่าของพี่ณเรศยังไม่หมดเท่านี้พี่ณเรศยังมีอีกหนึ่งไร่ที่บอกว่าปราบเซียนเหมือนกัน แล้วก็ปลูกบนพื้นที่แบบนี้ด้วยนะ
เอาอีกแล้ว
ก็คือในส่วนของ สวนกล้วยข้างหลังนะคะแล้วเดี๋ยว EP ถัดไปเราจะให้พี่ณเรศพาเราไปลุยสวนกล้วยกันนะคะ